สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะคะ พักนี้จะฝนจะตกบ่อยๆค่ะ เลยพามาชมดอกไม้นอกสวนหน่อยค่ะ สีสวยดีเหมือนกันนะจ๊ะเนาะ สีม่วงแล้วก็ออกชมพูนิดๆค่ะ แล้วกานี้จะออกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สวยค่ะ พามาชม พาเอ่อพาเบิ่งแต่ในสวนไรกับสิเบือนะคะเมื่อนี้ออกมาชมนอกสวนค่ะ ติดกันครึ้มฟ้าครึ้มฝน สวนนี้มันส่งกระปลูกดอกไม้ไว้ชมค่ะ ปลูกหลายๆอย่าง ปลูกหอมด้วย ปลูกอะไรนะ ดอกไม้ให้ดูค่ะ ก่อนเที่ยงก่อนเที่ยงจ้ะ เรียกอาหารตะกลางวันหน่อยเนาะค่ะ เบื่อโควิดแล้วมาดูดอกไม้กันเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่จ้ะ คุณสมก็เด็ดเอาไว้บ้างแล้วล่ะ เห็นมาค่ะ นอนแอ่งแมงอยู่นี่นอก นอนแอ่งแมงอยู่เด้อจ้ะเด้อ ตัดสิจัดเอาไปขายหน่อยค่ะ เอาไว้ก็บานทิ้งไปเยอะละ จะขอไปขายหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ทางโน้นเป็นดอกผักชีไทยเราค่ะ แล้วก็ทางนี้จะเป็นหอมแดงเด้อจ้ะเด้อ ต้นถั่ว สารพัด วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ดูสิคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเห็นป่ะคะ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำใกล้ๆอะไรนะ สวน Bunsom ด้วยค่ะ นกเป็ดน้ำจะมาเล่น ในนี้มีปลาเยอะ เห็นไหมคะ จะเป็นคล้ายๆเสียงน้ำตกค่ะ อันนี้คือเขาปล่อยน้ำน้ำออกจากอะไรนะคะ จากที่ทำสวนค่ะ จะส่งไปอีกบ่อหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นบ่อเก็บน้ำค่ะ ทางนี้นะจ้า บายบายจ้า ดูสวนดูสวนดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะมาปลูกอ่า อ่าผักวันนี้ค่ะ นี่เราจะปลูกผักนิดหน่อยนะจ้า บายบายจ้า ให้ดูดอกไม้ให้ดูดอกไม้ความงามของดอกไม้ด้วยจ้าเด้อ